Loy Krathong วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวัน Loy Krathong ลอย Loy Krathong ลอย Loy Krathong ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวัน Loy Krathong รำวงวัน Loy Krathong บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ อีกรอบดีไหมคะ Loy Krathong ยังไง Loy Krathong เผื่อพี่ตี๋ด้วยนะคะอยู่ที่ฝรั่งเศสไม่ได้ลอยกระทงค่ะได้แต่ลอยกระเทยนะคะ <laughs> วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวัน Loy Krathong ลอย Loy Krathong ลอย Loy Krathong ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวัน Loy Krathong รำวงวัน Loy Krathong บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ ไหนลองร้องภาคภาษาอังกฤษดีไหมคะ อาจจะ อ่ะลองดูนะคะ Loy Krathong ภาคภาษาอังกฤษค่ะ November full moon shine Loy Krathong ลอยกระทง and the water high in the river and in the คลอง ลอย Loy Krathong ลอย Loy Krathong ลอยกระทง is here and everybody full moon shine we together at คลอง each one with his กระทง and we put away we pray we can see a better Day ค่ะ สุขสันต์วัน Loy Krathong นะคะ ลอยกระทงเผื่อพี่ตี๋ด้วย และก็อย่าลืมช่วยกันรักษาสภาพสิ่งแวดล้อม ช่วยกันรักษาแม่น้ำในบ้านของเราด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไม่ชอบค่ะ บอกพี่ตี๋ด้วยนะคะว่าไม่ชอบตรงไหน หรือว่าพี่ตี๋สดิดดก <laughs> ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการรับชม และทุกๆการติดตาม MadameTeeVisa นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดความสดใสในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ บาย